เนาะตัวนี้นะคะ ประวัติดีประวัติงามมากๆเลยนะคะ ไม่เคยมีชนนะคะ ไม่เคยสวมซากนะคะ ไม่น้ำท่วมนะคะ อันนี้เรารับประกันจริง ๆนะคะส่วน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องแนนนะคะ แล้วนี่เป็น EP พิเศษนะคะ ลูกค้าที่ท้าทายความสามารถน้องแนนมาก ๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกกับการรีวิว Mercedes-Benz สวยๆ แบบนี้นะคะ เพราะว่าตื่นเต้นมากเลยเนาะข้อมูลนี่พยายามเก็บเกี่ยวมาพอสมควรนะคะ กับการมารีวิวให้ลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมเนาะได้ชม ก็วันนี้นะคะ น้องแนนมายืนอยู่กับ CLA นะคะ 250 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2016 นะคะ แล้วก็Minor Change นะคะ เป็นปีของ 2017 นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักแล้วก็ดูน้องใกล้ๆนะคะ แต่บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สวยแล้วก็เหมาะสมกับราคามือสองมากเลยนะคะ ราคามือสองนี่ก็คือแบบ ยังไงดีตื่นเต้นไปหมดเลย Mercedes เป็นครั้งแรกเนาะตัวนี้นะคะ ราคามือหนึ่งเนาะอยู่ที่ 200,000 200,000 2 ล้านนะคะ 380,000 บาทนะคะ ก็มาอยู่กับที่น้องแนน แล้วก็ที่เต็นท์ไมค์กุค่ะ เราให้ไปในราคาแค่1,500,000 บาทเท่านั้นนะคะ1,500,000เนาะก็ประหยัดจากมือหนึ่งนะคะ ไปเยอะมากๆเลยเนาะก็ เหมาะสำหรับสภาวะเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ท่านผู้บริหารนะคะ หรือจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยากจะสปอร์ตดุดันแบบนี้นะคะ กับเจ้า Mercedes-Benz เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องแล้วก็ดูห้องเครื่องกันนะคะ แล้วก็ภายในเนาะ body ภายนอกว่าจะสวยกันขนาดไหนตามน้องแนนมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็นี่เลยข้างต้นที่น้องแนนบอกไว้เนาะว่าไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้จะปรับแสงนะคะ พร้อมกับ ถ้าเกิดเป็นกลางวันกลางคืนนี่เขาจะปรับให้อัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเรายิ่งวิ่งไวนะคะ แสงก็จะยิ่งสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะ ค่อนข้าง ลูกเล่นค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าส่วนที่น้องแนนชอบที่มันไปด้วยกันเนาะ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะกับไฟ ที่กระจกมองข้างตัวนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ที่เขาจะทำงานพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวน้องแนนเปิดให้ดูเนาะ ตัวนี้ ปึ๊บ ติดไหมเอ่ย นี่นะคะ ไฟก็จะกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้เลยเนาะกระจกนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟเลี้ยวก่อน ตัวนี้นะคะกระจกนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีคิ้วนะคะ โครเมียมนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างเนาะเพื่อเสริมความสปอร์ตให้น้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้แต่น้องแนนคิดว่าอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นคิ้วสีดำอันนั้นก็เท่ไปอีกแบบนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะตัวนี้เนาะมือเปิดนะคะก็เป็นเหมือนกันเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้เนาะ ส่วนกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะมาเล่นให้ดูเนาะว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้ยังไงได้บ้าง ส่วนล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้ออลลอยนะคะ ขอบ 18 เนาะยางก็จะมาคู่ตัวกับเขาเลยเป็นกูสเยียนะคะ F1 เนาะตัวนี้ ยางนี่ เดี๋ยวนะ กูสเยีย ยางเป็นยางเปลี่ยนใหม่นะคะ เพิ่งเปลี่ยนตอนเอารถเข้ามานี่เองรับรองว่าเอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย น้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ เราเปลี่ยนจากศูนย์เบนซ์โดยตรงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเป็นรถยุโรปคันแรกนะคะ ที่เราจะเอาเข้ามาขายเนาะอนาคตข้างหน้าอีกสัก 3-4 เดือน 5-6 เดือนนะคะ หรือเศรษฐกิจดีกว่านี้นะคะ อาจจะได้เห็นพวกมินินะคะ หรือคูเป้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็คล้ายๆกันเหมือนกันเนาะก็อาจจะมีรถยุโรปเข้ามาให้เห็นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะไม่ได้ขายแค่รถไซส์เล็กและอยากจะบอกว่าทางร้านเราก็มีแบบนี้ให้เลือกเหมือนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มองหารถเล็กๆนะคะ อยากจะดูเป็น แบบนี้นะคะ ที่ร้านเราก็มีให้ดูอีกเช่นกันเนาะตัวนี้นะคะ ประวัติดีประวัติงามมากๆเลยนะคะ ไม่เคยมีชนนะคะ ไม่เคยสวมซากนะคะ ไม่น้ำท่วมนะคะ อันนี้เรารับประกันจริงๆนะคะ ส่วนตัวนี้เนาะเป็นรถที่ได้มาจากคนรู้จักของเจ้าของที่นี่เอง รับรองว่าดูแลมาดีมากนะคะ ลองเข้ามาชมได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่างๆของรถกันบ้างดีกว่า ในส่วนของด้านข้างไม่มีอะไรมากนะคะ เขาก็จะออกแบบมาให้ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวเป็นรถที่สปอร์ตอยู่แล้วนะคะ ชื่อเขาก็สปอร์ตอยู่แล้ว ตัวก็สปอร์ตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเนาะ นี่เลยความพิเศษของเบนซ์ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ตรงด้านหลังเลยเนาะบอกไว้เลยว่าไฟเขานะคะ สวยงามมากๆเนาะแล้วก็ที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ ก็คือ CLA นะคะ 250 แล้วก็โลโก้ Mercedes-Benz แบบนี้นะคะ ส่วนข้างใน นี่เลยที่น้องแนนบอกเนาะว่าตัวนี้มันเล่นยังไงได้บ้างนะคะ ใครที่หิ้วของมาเกะกะมือนะคะ ไม่มีอะไรที่จะไปเปิดนะคะ ไม่ต้องเข้าใกล้เขาเลยแค่เรากดตัวนี้นะคะ จะมีให้เห็นแบบนี้เลยเนาะ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะคะ ตัวนี้เป็นตัวปลดล็อกนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเปิดฝากระโปรงหลังน้องแนนก็จะกดไว้ อ๋อแนนไม่ได้ดับเครื่องแป๊บนึงนะ เสียงรถมันเงียบมากๆนะคะ <laughs> แทบจะลืมไปเลยว่าสตาร์ทเครื่องรถไว้นะคะอ่ะ นี่เลย เข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟนะคะส่องให้แบบนี้เลยเนาะเวลาเปิดไว้นะคะ ไม่ต้องกด ด้านในนะคะ หรือใครที่เดินออกมาจากรถนะคะ แล้วก็ไปห้างสรรพสินค้านู่นนี่นั่นจะเก็บของด้านในนะคะ กดตรงนี้ได้เลยเนาะตัวนี้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ บรรจุได้ 450 ลิตรเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวนะคะ ตัวข้างล่าง โอเค จะบอกไว้เลยว่า ตัวนี้นะคะเขาออกแบบมาให้รับกับยางนะคะ ที่เวลารั่วแล้วอะไรแล้วนะคะ ไม่ต้องจอดซ่อมนะตรงนั้นนะคะ ขี่ไปที่ร้านได้เลยเนาะเพราะว่าตัวนี้สามารถบดไปได้ เขาจึงไม่มียางอะไรแถมมาให้นั่นเองเนาะก็เป็นการ save cost ไปอีกอย่างหนึ่ง โอเค ส่วนด้านข้างนะคะก็จะมีเลย ถุงปฐมพยาบาลนะคะเดี๋ยวน้องแนนจะเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรเนาะ ก็ ถุงปฐมพยาบาลนะคะก็มี <laughs> อันนี้ที่พันแผลเนาะ แล้วก็มีกรรไกรมาให้ตัดพร้อมนะคะ อันนี้คือของใหม่นะคะ ไม่เคยได้แกะใช้เลยเนาะเขาเอามาให้เผื่อแบบไปเที่ยวกันนะคะ ไปแบบเล่นน้ำแล้วหินบาดนะคะ ก็นี่เลยเครื่องปฐมพยาบาลเบนซ์เขาแถมมาให้ด้วยเนาะแล้วก็มีตะข่ายให้นะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยเนาะ ตัวนี้นี่ไงตะข่าย มันก็สีดำๆนะคะ ก็จะมองยากหน่อยตัวนี้ก็มี ที่เสียบชาร์จแบตให้ด้านหลังด้วยนะคะ เผื่อแบบไปทริปกันไปอะไรกันเนาะเสียบสายต่อลำโพงบลูทูธนะคะ ฟังได้สบายๆเลย
ต้องมีร่มให้ด้วยเหรอ
อันนี้ร่มเหรอคะร่มไม่ได้แถมร่มของเจ้าของนะคะ แต่ลูกค้าท่านไหนอยากได้นะคะ ที่ไมค์กู๊ดค่ะ เราก็มีร่มสีสันสวยๆนะคะ เฉพาะกันฝนนะคะ เพราะว่ากันแดดนี่ก็ อีกเรื่องหนึ่งเลย โอเค อ่ะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไวหน่อยเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็นี่นะคะมี shark fin นะคะ อันนี้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้รถนะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะส่วน คิ้วด้านบนนะคะ จนถึงหลังคาก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้นี่เรามีสลูปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทดลองเล่นกันเนาะว่ามันเล่นยังไง แต่ว่าก่อนอื่นน้องแนนจะพาไปดูข้างในด้านหลังก่อนเนาะ อ๋อลืมบอกก่อนจะเข้ารถนะคะ สมมติว่าอันเนี้ยน้องแนนล็อกรถไว้เนาะ นี่เลย กระจกก็จะพับเข้านะคะ เวลาอยากจะเปิดรถไว้ก่อนนะคะ หรือจะเอื้อมเก็บของในเวลาที่เราล็อกรถไว้แล้วนะคะ กดตัวล็อกรถนะคะค้างอ๋อไม่ใช่ต้องเป็นตัวปลดล็อก ขออภัยค่ะ ต้องเป็นตัวปลดล็อกนะคะ กดค้างไว้แบบนี้ นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเปิดให้ทั้งหมดพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านซ้ายขวาหน้าหลังแล้วก็ซันรูฟนะคะ เพื่อระบายความร้อนนะคะ อันนี้ก็ก่อนเราจะขึ้นรถเนาะออกจากห้างสรรพสินค้ามาก็มันร้อนอ่ะ เปิดระบายลมก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะปิดขี้เกียจต้องไปกดทีละชิ้นทีละส่วนนะคะ น้องแนนก็ให้กดตัวนี้ตัวล็อกนะคะ กดไว้แบบนี้เลย เขาก็จะมีเสียงตึ๊ดนะคะ ระหว่างเป็นเสียงแตรเบาๆนะคะ เวลาปิดเวลาเปิดเขาจะมีให้นะคะ โอเค นี่ก็คือความสามารถของกุญแจนะคะ บอกเลยว่านี่แค่ความสามารถของกุญแจ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะว่าจะสามารถเยอะขนาดไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มนะคะ เครื่องเล่นนะคะ ฟังก์ชันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องแนนก็พาเข้ามานั่งในส่วนของด้านในรถกันแล้วเนาะ ข้างนอกขาวข้างในดำแบบกริบเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เลยอ่ะอันดับแรกเดี๋ยวน้องแนนจะพามาดูที่ประตูกันก่อนเนาะนี่เลย ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวปรับเบาะนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการปรับเบาะให้มันต่ำลง แล้วก็เลื่อนขึ้นหน้าถอยหลังได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของด้านตรงกลางตรงนี้นี่เลยนะคะ แล้วก็อันเล็กๆนี่เป็นหัวนะคะ โอเคก็ประมาณนี้เลย ส่วนใครนะคะที่ใช้คนเดียวหรือใช้กับแฟนนะคะ ตัวนี้มันจะมีเลขให้ปรับ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติน้องแนนปรับน้องแนนนั่งขนาดนี้เนาะแล้วน้องแนนโอเคละที่คนที่2นะคะ น้องแนนก็จะกดตัว M ตัวนี้ก็จะเป็นการจดจำนะคะว่าคนขับของเราตัวนี้ถ้ามีใครมาปรับก็เราก็สามารถกดกลับเป็นของเราได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกอัตโนมัตินะคะ ก็ใช้แบบนี้เลย ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นการปรับกระจกนะคะ มาเข้ามา <laughs> นี่เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นการปรับกระจกนะคะ เลื่อนซ้ายขวานะคะสำหรับเลนเนาะอันนี้ก็พับเข้านะคะ พับออกนะคะ แล้วก็จะเป็น ตัวข้างในนะคะ นี่เลยก็จะเป็นตรงนี้เลย อันนี้ก็กระจกไฟฟ้านะคะ กระจกตัวนี้นะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะพาไปดูว่า มัน เดี๋ยว โอเคเขาแค่แตะเบาๆก็ได้นะคะ แล้วก็เรามาดู เนี่ยแหละปัญหาของการไม่ใส่แว่น <laughs> โอเคค่ะ นี่เลยก็ประมาณนี้เดี๋ยวเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทให้ดูเรื่องเกี่ยวกับหน้าปัดนะคะ นี่เลย ไม่ต้องตกใจเสียงยางค่ะ อันนี้ด้านหน้าปัดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ อยากบอกว่าแบบ ความที่เป็นเบนซ์นะคะ ยังไงก็ยังเป็นเบนซ์เนาะเป็นรถที่ราคาแพงแล้วก็บวกด้วยความสปอร์ตนะคะ การใช้งานที่แบบครบครันมากๆเลยนะคะ อันนี้น้องแนนก็เปิดเพลงให้ฟังเนาะส่วนน้องแนนจะมาอธิบายทีละส่วนนะคะ เอาตั้งแต่พวงมาลัยที่เราจับตัวเลยดีกว่าเนาะตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการปรับ ของหน้าปัดด้านหน้านะคะ ว่าอยากดูระดับอะไรนะคะ เลขไมล์นะคะ หรือว่าเป็นพวกฟังก์ชันของส่วนหน้าปัดเนาะส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะคะลดเสียงเบาเสียงนะคะ เราก็ขับรถอยู่ไม่ต้องเอื้อมมือไปแปะที่ด้านหน้าเนาะแล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดมีใครคุยกับเราหรือเราโทรศัพท์เข้านะคะ เราก็กดที่ตัวนี้เสียงก็จะหายโอเค แล้วก็กดกลับมาใช้งานได้ปกตินะคะ ส่วนตัวนี้เนาะ ด้านหน้านะคะคอนโซลหน้านะคะในส่วนของแอร์นะคะจะมีแอร์ให้5ช่องนะคะตรงนี้เนาะเป็นกลมๆแบบนี้เลยสามารถมือปรับหมุนได้แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างมาก็ จะเป็น ไม่ใช่ด้านล่างสีด้านบนนะคะก็จะเป็นหน้าจอนะคะตัวนี้นะคะคันหน้าจอขนาด8นิ้วนะคะแล้วก็ด้านล่างมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเวลาเรากดรับโทรออกนะคะการโทรการอะไรก็สามารถใช้ได้ทั้งตรงนี้แล้วก็พวงมาลัยเลยด้านล่างถัดจากด้านบนลงมาอันนี้ก็จะเป็นตัวปรับแอร์นะคะ ปุ่มเยอะมากช่องเยอะมากนะคะอันนี้สามารถเก็บเหรียญเล็กๆน้อยๆได้นะคะถ้าไม่ใช้แล้วก็โอเคปิดมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้ที่วางแก้วน้ำเนาะ แล้วก็นี่มีเพิ่มมาให้ด้วยนะคะวางได้ซ้ายขวาเลยเนาะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซูมขึ้นมาด้านบนบ้างนะคะตัวนี้นะคะอย่าแกล้งน้องค่ะ <laughs> ตัวนี้นะคะเป็นการปิดเปิดซันรูฟนะคะเอาไว้รับลมนี่เลย มันต้องออกไปดูข้างนอกแหละ <laughs> อันนี้ก็จะแบบไปกับแฟนนะคะหรือไปกับเด็กน้อยนะคะหรือมีน้องหมาน้องแมวนะคะเอาขึ้นรถมาเนาะเปิดลม รับนะคะก็จะโอเคนี่เลยมา แล้วส่วนที่สำคัญระหว่าง การใช้งานนะคะอันนี้ก็คือ ต้องศึกษาดีๆแหละสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเบนซ์เนาะเพราะว่าโหน้องแนนเป็นคันแรกที่น้องแนนจับนะคะตัวนี้เนาะ ก็ เอางี้มาดูใกล้ๆตัวนี้นะคะจะเป็นตัวปรับนะคะที่ปัดน้ำฝนนะคะก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อย่างนี้เลยนะคะนี่เลยอ่ะ แล้วก็การปัดน้ำฝนนะคะจะอยู่ด้วยกันกับไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็มีไฟสูงอ่ะอันนี้ไฟเลี้ยวคือน้องแนนกดตบขึ้นนะคะก็ ขวานะคะเอาลงก็ซ้ายแบบนี้เลย ส่วนถัดลงมานะคะตัวนี้นะคะจะเป็น ตัวปรับนะคะของเลขไมล์อ่ะเดี๋ยว จึ๊บ อ๋อนี่มันจะแสดงผลที่หน้าจอตรงกลางนะคะเวลาเราใช้งานมันก็จะแสดงผลที่หน้าจอตรงกลาง โอเคกล้องไม่ค่อยจับเลยเนาะนี่ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่ส่วนตัว R N D แล้วก็ตัว P นะคะสำคัญมากๆเลยเนาะนอกจากตัวนี้จะมีเกียร์ Paddle Shift นะคะยังมีตัวปรับเกียร์นะคะตรงนี้เลยเดี๋ยวน้องแนนส่งให้ นี่เลยนะคะ เวลาจะใช้งานนะคะก็ปกติเลยนะคะกดไปถ้าจะขึ้น กดตบขึ้นไปข้างบนนะคะหน้าจอก็จะแสดงผลด้านบนนี้เนาะพอน้องแนนเอาขึ้นทีนึงนะคะแล้วก็กดลง กลางเบาๆเกียร์ว่างนะคะส่วน D นะคะกดหนักๆลงมานะคะก็จะเดินหน้าเนาะแล้วก็ถ้าจะกลับเกียร์ P นะคะจอดรถนะคะมันจะมีปุ่มตรงนี้ อิบ นี่เลยจะมีปุ่มตรงนี้นะคะนี่เราก็กดไป กดหนึ่งครั้ง เป็น P เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็ศึกษาเนาะใครจะใช้ก็ต้องศึกษาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าจะซื้อรถแต่ละคันนะคะก็ทั้งศึกษาทั้งการใช้งานทั้งสมรรถนะแล้วก็ค่า maintenance นะคะแต่บอกไว้เลยนะคะสำหรับใครที่ไปซื้อเจ้าตัวนี้ออกจากศูนย์นะคะน้องแนนเคยฟังเนาะว่าเซลล์มือหนึ่งเขาก็จะอธิบายว่า ไม่ใช่เซลล์หรอกเป็นคนรีวิวเนี่ยแหละอย่างน้อยเราต้องกำเงินไปเป็นล้านนะคะไหนจะค่าประกันของเขานะคะประกันศูนย์ด้วยเนาะไม่ใช่แค่ประกันรถยนต์นะคะมีประกันรถยนต์และหนึ่งประกันศูนย์นะคะที่จะเช็คศูนย์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะอีกหนึ่งนะคะราคาก็หลัก 50,000 ขึ้นนะคะอันนี้คือขั้นต่ำเนาะถ้าใครอยากรู้จริงๆก็ศึกษาเอานะคะเพราะว่าน้องแนนก็ไม่เคยเข้าเหมือนกันเนาะโชว์รูมเบนซ์ปกติที่เนี่ยจะขายแต่รถเล็กๆเราก็จะเก็บข้อมูลรถเล็กๆแต่นี้เป็นคันแรกเนาะแต่น้องแนนศึกษามาก็ประมาณนี้เลยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดนะคะในการอธิบายให้ฟังเนาะแล้วก็ในการชี้แจงให้ลูกค้าฟังนะคะผิดพลาดน้องแนนก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะเพราะว่าคันนี้นะคะเป็นคันแรกที่น้องแนนได้รีวิวเนาะน้องแนนก็พยายามเก็บนะคะเกี่ยวความรู้เล็กๆน้อยๆที่จะสามารถเอามานำเสนอได้มาให้ฟังนะคะส่วนสิ่งสุดท้ายที่สำคัญไปกว่า ที่นั่งของคนขับนะคะบอดี้รถภายนอกนะคะแล้วก็ปัจจัยสำคัญมากๆของตัวรถนั่นก็คือหัวใจนะคะเราจะไปดูห้องเครื่องกันว่าเนียบขนาดไหนไปกันค่ะ โอเคค่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงที่สำคัญที่สุดของการเลือกซื้อรถแล้วนะคะเลขเครื่องตัวเครื่องนะคะสำคัญมากๆเลยเนาะไม่ใช่ว่าบอดี้เดิมนะคะแต่ทำการยกเครื่องมาอันนี้ก็ไม่เอานะคะก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเนาะว่า เบนซ์นะคะตอนนี้ห้องเครื่องเขาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวน้องแนนจะมาบอกถึงแรงม้าของเขาแล้วก็ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเบนซิน4สูบแถวเรียง16 วาล์วนะคะมาพร้อมเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์นะคะขนาดของเครื่องนะคะ 2,000 CC นั่นเองเนาะแล้วก็แรงม้านะคะ155 กิโลวัตต์นะคะ211 แรงม้านะคะตัวนี้เนาะแล้วก็อัตราการเร่ง0ถึง100นะคะอยู่ที่ 6.5 วินาทีนะคะส่วน top speed ตัวนี้นะคะทำเวลาได้240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะอันที่มากไปกว่านั้นก็คือเป็นเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 7 จังหวะนะคะมาพร้อมระบบเปลี่ยนเกียร์พวงมาลัยนะคะตัวนี้เนาะก็คือเกียร์ shift paddle นั่นเองเนาะในส่วนของด้านหน้าที่น้องแนนรีวิวไปก็ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับ Mercedes-Benz ตัวนี้นะคะก็เป็น CLA 250 นะคะตัวนี้เนาะก็ได้ทั้งรถเดิมนะคะเครื่องเดิมสีเดิมนะคะรับประกัน เลขไมล์นะคะ ไม่มีการไปชนหนักมาอย่างแน่นอนอันนี้ไม่ว่าคันไหนนะคะต่อให้เป็นรถราคาถูกหรือรถราคาแพงนะคะน้องแนนก็ยังทำการรับประกันอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคันนะคะสามารถเอาเข้าเช็คที่ศูนย์ได้เนาะแล้วก็ปัจจัยหลักๆของทางร้านนะคะก็ยังยึดมั่นในมาตรฐาน 4P ของทางร้านอีกเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็น Premium Car Premium Service Premium Finance แล้วก็ Premium Heart นะคะก็อยากทราบรายละเอียดที่มากไปกว่านั้นเนาะสำหรับ 4P ของเรานะคะหรือมาตรฐานของทางร้านเรานะคะก็ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะเพราะว่าน้องแนนรีวิวนะคะบางคลิปก็จะพูดบางคลิปก็จะไม่ได้พูดเนาะก็พูดบ่อยๆเดี๋ยวก็เบื่อเนาะก็ประมาณนี้เลยค่ะวันนี้นะคะน้องแนนก็จะขอฝากนะคะ Mercedes-Benz ตัวนี้นะคะกับราคามือสองนะคะอยู่ที่1,590,000 บาทนะคะตัวนี้เนาะ ได้รถสวยๆนะคะพร้อมการใช้งานนะคะห่างจากมือหนึ่งนี่ไม่ครึ่งล้านกันเลยทีเดียวนะคะก็ประมาณนี้เลยใครที่สนใจนะคะยังไม่สะดวกเข้ามาดูนะคะแต่อยากจะทำความรู้จักน้องเพิ่มเติมนะคะอยากดูภายในหรือว่ารายละเอียดการออกรถอะไรนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาใน Inbox Page นะคะหรือจะเป็น Line แอดของบริษัทนะคะเบอร์เฮียไมค์ก็ได้เนาะที่นี่เรายินดีให้คำปรึกษาแล้วก็บริการทุกคนนะคะได้เท่าเทียมกันอยู่แล้วเนาะวันนี้น้องแนนก็ขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ